สวัสดีจ๊ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตบอนซี่แล้วก็จะมาทำบอนซี่ให้เพื่อนๆไม่ใช่ทำ จะพาเพื่อนๆมาปลูกบอนซี่บอนซี่ที่เราเลี้ยงมาแล้วเข้า โตแตกกอแตกกอนะเพื่อนๆแตกกอใช่ไหมแตกกอมีลูกมีเต้าเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางสำหรับบอนซี่ที่โตแล้วแตกลูกแตกนอกขึ้นมาเนาะส่วนต้นนี้ <coughs> ต้นนี้ป้าอ้อยจะพามาอัปเดตต้นนี้ก็คือบอนที่ป้าอ้อยปาดจอไว้ที่มีนามว่าคุณสั้นเห็นปะ เนี่ยวันนั้นป้าอ้อยใส่กระถาง6 นิ้วแล้วเปลี่ยนมาเป็น8 นิ้ว เพิ่งจะได้เปลี่ยนก้อนสงกรานต์ เนี่ยเพื่อนๆแล้วเนี่ยนอนี้ขึ้นมาอีกแล้วนี่เพียบเลยจ้ะแล้วเนี่ยก็คือบอนฟอร์มกอที่เกิดจากหัวเดียวซึ่งคนจะชอบมากบอนฟอร์มกอที่มันเกิดจากหัวเดียวเนี่ยมันจะเป็นบอนที่แบบ ซี่สวยเพราะว่าหัวบอนนะมันแก้มาแล้วไงเพื่อนๆซี่มันจะสวยใช่ปะมันซี่มันจะสวยใบมันจะแข็งแรงต้นจะแข็งแรงแล้วก็จะมีลูกดกนี่แหละคนก็จะชอบบอนฟอร์มกอที่เกิดจากหัวเดียวอันนี้คือบอนที่ปาดจอมนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าบอนปาดจอม และอันนี้ก็คือเป็นบอนหัวเดียวเหมือนกันแต่ปลูกอันนี้ที่ขึ้นหลอมๆนี่คือลูกนะจ๊ะ นี่อันนี้คือห้องสุวรรณคือหัวเดียวนี่แหละ แต่ปาอ้อยปลูกไว้อันนี้ปลูกทั้งหัวไม่ได้ปาดจอมเพื่อนๆนี่แม้เขาเพิ่งจะแหลมๆแปร่มมานี่เห็นปะนี่คือแม้เห็นชัดไหม นี่แม้เนี่ยยอดแหลมๆนี่คือแม้แต่ที่ขึ้นรอบๆนี่คือลูกทั้งหมดเลยเนี่ย หัวปลาซิวปลาซ้อยแบบเนี้ยคือลูกเขานะจ๊ะไม่ใช่แม่ต้นนี้ก็ไม่ใช่แม่นะที่สูงกว่าเนี่ยนี่ก็คือลูกอันนี้คือบอนซี่ที่เราปลูกแบบหัวปลูกคือหัวอย่างเดียวเลยรอขึ้น ช้า ช้ามากกว่าแบบนี้เห็นปะใบจะแตกต่างกัน แต่ความดกก็จะพอๆกันมันแล้วแต่หัวความดกอะถ้าหัวใหญ่ตาเคี้ยวตาเยอะเขาก็จะออกมาเยอะลูกเต้าของเขาอะเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดเป็นบอนหัวน่ะถ้าขึ้นมาเนี่ยต้นมันก็จะเป็นมันจะต้องเป็นต้นเล็กก้อนอะคือแบบเท่าการคัตตันบัตไม้จิ้มฟันอะไม้ถึงการของเขาอะเขาจะขึ้นเป็นเนี่ยเล็กๆเป็นหัวปลาซิวปลาซ้อยแบบนี้มาก้อนเลยแต่ถ้าบอนปลาจอมอะสังเกตว่าเขาจะเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาเลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะเห็นการเขาปะเท่าการทูบมาเลยอะจะไม่มีการฟ้อยเพื่อนๆไม่ว่าจะหัวใหญ่หัวเล็กแต่บอนที่เป็นหัวที่เราหัวฟังอย่างเดียวเนี่ยการเขาขึ้นออกมา เขาจะขึ้นเหมือนปลาซิวปลาซ้อยแบบนี้เลยเนาะที่ป้าอ้อยสังเกตแล้วก็บอนที่ปลูกเนี่ยที่ป้าอ้อยจะมาเปลี่ยนกระถางเนี่ยเมื่อเนี่ยหมากันทะกะเห็นป่ะเพื่อนๆที่มันแตกจากลูกแม่มันเนี่ยต้นแม่เนี่ยเขาจะเป็นต้นเล็กเพื่อนๆเนี่ยนี่คือความแตกต่างของบอนที่ปาดจอมกับบอนที่ปลูกด้วยหัวปลูกทั้งหัวรอปลูกทั้งหัวเนี่ยโตช้าเพื่อนจะเอาเลยหนึ่งจะโตช้ากว่าแต่แตกลูกก็คือออกมาดกสวย มันก็จะดีกว่า แต่บอนปาดจอมถามว่าก้านใหญ่กว่าสวยสวยเหมือนกันเท่ากัน ความแตกต่างจะดีกว่าบอนที่เอาเป็นต้นเดียวต้นเดียวแล้วมารวมกันในกระถางสำหรับบอนฟอร์มกอเนาะเพราะฉะนั้นเป็นบอนที่มันมีหัวอยู่แล้ว ถ้าขายก็จะขายได้ราคาดีกว่านะเพื่อนๆถ้าเป็นบอนชนิดเดียวกัน เนี่ยเห็นปะนี่ยังสวยเลยนะนี่เห็นปะจ๊ะแล้วต้นก็แข็งแรงนี่คุณสั้นเห็นไหม ธรรมดามันจะแดงนี่มันออกจุดขาวปกติที่เขายังไม่ยุบแล้วไม่โผล่ขึ้นมาเขาจะเป็นแดงเฉยๆเลยจุดจะยังไม่ชัดแบบนี้ป้าอ้อยก็ไม่เคยเลี้ยงมาจุดชัดขนาดนี้เนี่ยพอปาดจอมมาก็เท่ากับเข้าเมื่อว่าเข้ายุบแล้วโผล่มาครั้งที่สองเข้าเริ่มมีจุดหลายแบบนี้เนาะนี่คือคุณสั้นนะจ๊ะ อ้าว นี่ อันนี้ก็คือหงสุวรรณอันนี้บรรดาลูกเข้าทางนั้นเลยนี่ลูกเข้าเนี่ยขึ้นเนี่ย มันหัวปลาสิวปลาซ้อยแม้เขาเพิ่งจะเป็นนอขึ้นมาทีล่างยังนะจ๊ะยังขึ้นไม่หมดหัวก็ใหญ่อยู่ใหญ่แบบ ไม่เท่ากำปั้นหรอก ใหญ่สักลูกส้มเพื่อนๆอันเนี้ยมันจะลูกส้มส้ม ส้มไส้น้ำผึ้งที่ไม่ใช่สายใหญ่จัดนะเออนั่นแหละเนี่ยประมาณนี้นะจ๊ะนี่เอามาให้ดูแล้ววันนี้ป้าอ้อยก็จะมาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนกระถางก็ไม่ถึงที่ป้าอ้อยเอฟ ขายให้เพื่อนๆแล้วไม่มีใครซื้อนี่แหละจ้ะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่มีใครซื้อหรืออะไรคือมันขายไม่ได้บางคนเขาก็มีแล้วสะสมแล้วอะไรอย่างนี้เราไม่ว่ากันแต่วิธีการทำบอนซี่ของป้าอ้อยก็จะเป็นแบบเนี้ยก็จะเก็บต้นที่เนี่ยพี่ป้าน่ะไม่ซื้อเนี่ยเช่นหมากันตะกะนี่เลือดต้นแล้วก็มีลูกป้าอ้อยก็จะมาเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้ว มันก็เหมือนห้องสุวรรณแหละตอนนั้นนะมันเป็นต้นเดียวนั่นแหละมันไม่มีใครซื้อ พอป้าอ้อยเอามาปลูกในกระถาง8 นิ้วมันยุบเพื่อนๆป้าอ้อยก็ไม่ได้ดูแลไง ก็อยู่อย่างนั้นแหละก็รดน้ำมาทุกวันทุกวันแค่นั้นเองก็อยากจะเอาเข้ามาปาดจอมอะไรตอนนี้ไม่มีเวลาเข้าเลยออกลูกออกเต้ามาก้อนแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรเลยส่วนอันนี้ก็คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนอันนี้ป้าอ้อยก็จะเอามาเปลี่ยนกระถางเหมือนกันจ้ะ ปึ๊บ อันนี้เขาเกิดลูกขึ้นมาซ่องซ้ำต้นแล้วผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเนี่ยแล้วเนี่ยดูต้นแม้เขานี้ยังสวยเลยนี่ให้ป่ะจ๊ะเนี่ยกัดลายมาแล้วตอนแรกเด็กๆเขาจะเป็นสีชมพูอยู่นะจ๊ะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนี่ไงตอนเด็กๆนะเขาจะคล้ายๆพวกขัดสมาธิพวกอะไรนะเพื่อนๆต้องดูให้ดีนี่ใช่ปะเขาจะมีจุดขาวๆเนี่ยมันจะคล้ายกันวันนี้ป้าอ้อยก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วเพื่อนๆและอีกสักประมาณ2 อาทิตย์ป้าอ้อยจะมาอัปเดตให้ดูว่าเขาจะ แตกกอขึ้นเพิ่มไหมใหญ่ขึ้นไหมอันเนี้ยมากันทกะเนี่ยคือดินเขาไม่ดีแหละดูทรงแล้วเพราะว่ามันเหนียวแหละเพื่อนๆดูดิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเปลี่ยนตอนนี้ป้าอ้อยที่ทำอยู่ในส่วนสำหรับบอนป้าอ้อยก็ จะไล่เปลี่ยนกระถาง ไล่เปลี่ยนกระถางชุดพวกเนี้ยจะเปลี่ยนเป็น8 นิ้วทั้งหมดเลยป้าอ้อยบอกเลยจะทำให้ได้สัก200กระถางนะ8 นิ้วเนี่ย ดินก็คือดินปลูกที่ป้าอ้อยซื้อนี่แหละถุงละ10 บาท15 บาท7 ถุง 100 8 ถุง 100แล้วแต่สะดวกเจอแบบไหนก็เอาแบบนั้น แล้วก็ใบก้ามปู ใบก้ามปูหมัก ของป้าอ้อยก็หมักใช้ได้เลยนะเพื่อนๆอันนี้ซื้อมาของป้าอ้อยเมื่อมันยังเป็นสีแดงๆเลยไม่เอา กะว่าได้ให้ฝนตกหนักๆแล้วค่อยเอามาใช้ อ้าวเนี่ยมาต่อกันนะจ๊ะพอดีโทรศัพท์มันตัดไปเนี่ยเพื่อนๆก็ลองทำดูนะจ๊ะเดี๋ยวอีกต้นหนึ่งก็คือหมากันทกะนี่ป้าอ้อยก็จะมาเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วเหมือนกัน สำหรับบอนซี่นั้นเราก็ต้องลองทำดูเพื่อนๆว่าอันไหนบางทีมันก็สูตรใครสูตรใครบางคนมันก็ใช้ไม่ได้ผลสำหรับสูตรป้าอ้อยบางคนก็ใช้ได้ผลดีเยี่ยม แต่อันไหนที่ป้าอ้อยทำแล้วป้าอ้อยจะมาอัปเดตเพื่อนๆดูประจำเพื่อนๆสังเกตป่ะแสดงว่ามันใช้ได้ แล้วก็ใช้ได้ดีป้าอ้อยถึงได้เอามาแบ่งปัน ความรู้ที่ป้าอ้อยได้ทำ ถึงได้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ไงจ๊ะ <coughs> เพราะว่าลองทำแล้วถ้าไม่ลองทำก็จะไม่ <laughs> มาบอกเนาะ <coughs> ก็เมื่อไอเนี้ยที่โอ้โหนี่ดินเหนียวมากเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็น่าถ้าดินมันเหนียวๆเพื่อนๆก็ค่อยๆเนี่ย เอามือนั้นๆให้มันตะกุยออกจากกันหน่อยแล้วก็ใส่อันนี้มันลงไปอีก ล้าเขาก็จะได้เดินดีๆหน่อย เมื่อที่ป้าอ้อยแนะนำกระทั่งตู้ตันอ่ะก็จะมีพี่ป้าเพื่อนๆถามว่าป้าอ้อยน้ำไม่เน่าเลยเข้าท่ามเพราะว่าเขาเคยส่งไส้ เพราะว่าห้องเข้านะน้ำมันเน่าแต่สำหรับป้าอ้อยนะป้าอ้อยก็ไม่รู้พอป้าอ้อยใส่ในกระทั่งตู้ตันพอจิ้มดูนะมันก็ไม่เน่านะจ๊ะเพราะว่าป้าอ้อยไม่ได้มันน่าจะเกี่ยวที่ป้าอ้อยน่ะเน้นดินมากกว่าใบก้ามปูเนาะ มันก็เลยไม่เป็นอะไรหรือยังไงก็ไม่รู้นะป้าอ้อยก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ของป้าอ้อยมันไม่ได้เป็นอะไรนะจ๊ะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเน่าเนี่ยมันก็แห้งเพื่อนมันก็แห้งแต่พอจุ่มไปเนี่ย มันชุ่มอยู่มันก็เหมือน ในคลองในอะไรมันสงสัยมันได้บรรยากาศที่ว่ามันอยู่กับตามดินตามคลองที่มันเกิดมาพอดีนั่นแหละจ้ะ <laughs> ป้าอ้อยเลยคิดว่าอย่างนั้น นะปูไปเถอะแล้วมันก็เป็นจริงนะเห็นป่ะมันไม่ได้เหี่ยวเมื่อต้นอื่นเลยนะอันอื่นนะมันเหี่ยวหมดอะจ้ะ นี่แหละจ้ะเนี่ยเสร็จแล้วเห็นป่ะเนี่ยใส่ไว้เดี๋ยวสักประมาณสัก10 วันหรือว่ามันโตตอนไหนเดี๋ยวป้าอ้อยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะเนี่ยช่วงเนี้ยใครที่มีลูกๆแตกอย่างนี้อยู่กระทั่ง5 นิ้ว6 นิ้วเปลี่ยนเป็น8 นิ้วได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าอย่ารีล้อเพราะว่าเขาต้องการธาตุอาหารเพราะว่าเขามีลูกไง ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนให้เข้าเดี๋ยวมันก็จะเป็นฝ้อยอยู่อย่างนั้นนี่ป้าอ้อยก็เปลี่ยนมานี่ให้ไปออกลูกออกเต้าเยอะแยะ ตอนแรกก็เป็นหัว นี่ให้ประจะนี่ออกมายังสวยอันนี้แบบปาดจอมปาดจอมก็มี เริ่มมีมาแล้วแหละ2 ต้น 3 ต้นแต่ป้าอ้อยยังไม่ได้มาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวป้าอ้อยขอเก็บก่อนเนาะ เก็บอุปกรณ์ก่อน มาเดี๋ยวป้าอ้อยขออนุญาตค่ายบอนซี่ต่อนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีกระถางแปดมาค่ายนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวเริ่มจากกระถาง 5 นิ้วก่อน5 นิ้ว6 นิ้วโดยมากจะเป็น6 นิ้ว อันนี้จะเป็นบอนซี่ที่ป้าอ้อยผ้าเองเพื่อนๆ อันนี้มีโอ้โหเป็นกุ้มเป็นก้อน มีประมาณ2 ถึง 3ต้นในกระถางเนี่ยเพื่อนๆอันนี้คือพี่เสื้อสมุทรนะจ๊ะพี่เสื้อสมุทรกอนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่150 บาท พี่เสื้อสมุทร150จ้ะ มี3 ถึง 4ต้นนี่แหละอยู่ในเนี่ย ผ้าฉิงของป้าอ้อยเองเป็นไซแม่พันธุ์แล้วมั้ง <laughs> เนี่ยก็มันกัดซี่ขนาดนี้บอกแล้วโอ้โหถ้ายิ่งแก้ใช่ปะนี่ จะป้าอ้อยจะบอกว่าสวยมากนะพี่เสื้อสมุทรนี่เนี่ยให้ดูอ่ะพอนั้นแหละนี่ให้ดูชัดๆจ้ะนี่150 บาท ทำเองผ้าเองกับมือจ้ะผ้าชิ้นใหญ่หัวใหญ่แต่มั้ง150พี่เสื้อสมุทร มีกระถางเดียวนะใส่เนี่ยนอกนั้นมันก็จะเป็นต้นเล็ก ถ้าเกิดมีซ้ำหลอกป้าอ้อยจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูก่อนจ้ะ <coughs> อันนี้คือเท้าพันตา เท้าพันตานี่ป้าอ้อยข้อที่150 บาทเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยนี่ก็ส้มขวดจะเปลี่ยนได้แหละดูรากสิเพื่อนดูลูกให้มาเยอะแยะ มีหนึ่งต้นไม่ใช่เยอะแยะ เริ่มมีลูกแล้วต้องเปลี่ยนกระถาง ต้นนี้ชื่อว่า กันยาวัชระที่เขาเรียกกันว่านมเย็นนะเพื่อนๆเนี่ยป่ะจ๊ะแต่เนี่ยใบมันเลื่องน้อยที่มันเลื่องมันน่าจะโดนแดดนะมันจะเป็นสีชมพูสวยๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ใบอาจจะเลื่องน้อยขอโทษทีเพราะมันโดนแดดไงโแดดเลีย พอนี้บอนเมื่อจะเพิ่งจะจดทะเบียนเมื่อนี้ที่เข้าอย่างอันนี้อยู่อะที่มันเป็นซี่แบบนมเย็นนะเนาะมีซ่องต้นนะจ๊ะก็150 บาทเหมือนกัน150 บาท <coughs> อันนี้ไก่เพชรพิรุณอันนี้ก็เป็นบอนแม่และบอนลูกเพื่อนๆเนี่ยก็คือเนี่ยแม่แล้วมีลูกแล้วนี่คือต้นลูกนะจ๊ะไม่ใช่ใบเบี้ยนะ ไก่เพชรพิรุณอันนี้ก็150 บาทจ้ะนี่สวยๆป้าอ้อยจะบอกไก่เพชรพิรุณยิ่งแก่ยิ่งสวยนะจ๊ะใบเขาจะกลายเป็นสีข้าวอมชมพูเลยเหมือนห้องสุวรรณตอนแก่น่ะใครเคยเห็นบ้าง ต้นนี้นาลายแปลงจะนาลายแปลงจะมีหูใต้ใบนาลายแปลงต้นนี้จะเป็นต้นสุดท้ายแล้วเนาะไม่มีแล้วนะ หมดแล้วจ้ะ นี่นาลายแปลง150 บาทจะมีซ้ำใบเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์นี่นะจ๊ะ150และต่อไปต้นสุดท้ายสำหรับกระถาง6 นิ้วก็คือนายทองเม่น นายทองเม่นมีลูกแล้วนี่ให้ประจะเนี่ยมีลูกอย่างนี้ถ้าค่ายไม่ได้เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะใส่กระถาง8 นิ้วหมดแหละเพราะมันจะได้เป็นบอนฟอร์มกอธรรมชาติเพราะฉะนั้นอนาคตสิ้นปีนี้ใครที่ติดตามป้าอ้อยก็จะได้บอนฟอร์มกอธรรมชาติป้าอ้อยก็ต้นไหนใหญ่จะเอาออกมาค่ายเรื่อยๆจะ ทำแบบเมื่อกี้เนี่ยที่ให้เพื่อนๆดูนี่นะจ๊ะ150 บาท ต่อไปจะเป็นกระถาง8 นิ้วราคารวมส่งจะเพื่อนๆจะไม่คิดอะไรทั้งนั้น ไม่เอาไปรวมกันอื่นจะเป็นราคารวมส่งทั้งหมด ต้นที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งคือคุณยิ่งเพื่อนๆ คุณยิ่งนี้ตอนแรกมันเป็นซี่ขาวๆใช่ไหมเพื่อนๆป้าอ้อยเลี้ยงไร้แดดเนี่ยคุณยิ่งไม่ใช่เจ้ายิ่งพระเจ้ายิ่งจะปลายแต่นี่คือคุณยิ่งมีซ่องต้นใส่แม่พันธุ์ หัวใหญ่มากเพื่อนๆแล้วใบแข็งมากนี่ สวยครอบใบผิวเพื่อนๆบอนแบบเนี้ยเลี้ยงเถอะเลี้ยงแล้วมันทนทานเนี่ยแดดลอยฝนลอยไม่มีเหี่ยวเลยไม่มีใบช้ำน้ำเลยแล้วกัดเป็นสีชมพูเลยเห็นป่ะจ๊ะตอนแรกเป็นสีขาวๆไม่เคยซื้อป้าอ้อยนะเลือกกระถางเดียวคุณยิ่ง กระถางนี้มีซ่องต้นใส่แม่พันธุ์แล้วให้ดูการนี่ใหญ่จริงนะจ๊ะมีซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่260 บาทรวมส่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า260 บาทรวมส่ง <coughs> นี่260รวมส่งจ้า260องค์ยิ่งหรือคุณยิ่งอะที่มันไม่ปลายและไม่รู้ชื่ออะไร เมื่อจะเป็นคุณยิ่งมั้งนี่นะจ๊ะ260ต่อไป ไก่เศรษฐี มีซ่องต้นใส่แม่พันธุ์ ในนึ่งกระถางนี่เพื่อนๆไก่เศรษฐีนี่นะจ๊ะนี่ให้ปะจ๊ะ ไก่เศรษฐีป้าอ้อยข้อที่280 บาทรวมส่งเพราะอันนี้ที่ข้อ280เพราะว่าป้าอ้อยต้องต่อหลังจะมาสู้มากนี่ตะแคงให้ดู <coughs> ให้ปะจ๊ะนี่ตะแคงให้ดู ซ่องต้นข้อที่280รวมส่งกระถาง8 นิ้วนะจ๊ะเพื่อนๆไก่เศรษฐี กระถาง8 นิ้วให้เข้าใจด้วยว่ากระถาง8 นิ้วนะจ๊ะที่200เนี่ย ไก่เศรษฐี280ข้อค้าหลังเพิ่ม5 บาท นี่ต่อหลังแล้วก็ราคาก็เพิ่มด้วยจากไก่เศรษฐี250 บาท ต่อไป <coughs> อันนี้คือกอธรรมชาติเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าล่วงลาดเสน่ห้า ล่วงลาดต้นนี้นี่สูงใหญ่นี่ให้ปะจ๊ะ กอนี้ใครจะรับคือกอธรรมชาติล้วนๆ300 บาทเพื่อนๆ300 บาท เป็นล่วงลาดที่โผล่มาเอง เลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กยันต้นใหญ่ตั้งแต่บ้านนู้นแล้วก็ย้ายมาบ้านนี้ก็ขยับไปขยับมาไม่เคยดูหัวไม่เคยรื้อได้แต่เปลี่ยนกระถาง300 บาทจะล่วงลาสนี่ห้านี่ก็น่าจะต่อหลังอีกแหละ ต้นนี้กระถางนี้ ทุกอย่างรวมส่งนะจ๊ะ แล้วก็กระถางนี้จะบอกว่าหัวใหญ่มากเลย อันนี้คือเศร้าโพธารามเพื่อนๆ เศร้าโพธารามกระถางนี้มีทั้งหมด4ต้นน่าจะเป็นต้นลูก ต้นลูกเพิ่งโผล่ พอป้าอ้อยก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่รู้เลยนะจ๊ะ รองอก ตอนแรกตกใจนึกว่าฮกลงข้าว ไม่ใช่ สาวโพธาราม กระถางนี้ป้าอ้อยก็ขอที่ 300 บาทเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ เมื่อเข้ายุบแล้วเพิ่งโผล่นะ อันเนี้ยเข้ายุบแล้วเพิ่งโผล่นะจ๊ะเพื่อนๆ ถึงได้ใบแค่นี้นี่ บอกให้ฟังว่ายุบเพิ่งโผล่ ไม่เคยทำอะไรเลย ตั้งแต่ซื้อมาเปลี่ยนกระถางอย่างเดียว ไม่รู้ว่าหัวเป็นยังไง ไม่ต้องถาม แต่มีสี่ต้นในหนึ่งกระถางเนี่ย บอนยุบเพิ่งโผล่จ้ะ ยุบเพิ่งโผล่ น่าจะหัวใหญ่มากอันนี้ คิดเอาเองนี่แหละจ้ะ ไม่รู้เหมือนกัน ต้นนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือน กระถางนี้ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนมีสองต้นนะจ๊ะ ในหนึ่งกระถาง ฟอร์ม ไม่ใช่สองต้น ฟอร์มกอนี่ เห็นลูกไหมจ๊ะ มีลูกดกนี่อยู่ในนี้ กระถางนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนป้าอ้อยขอที่ 300 บาทเหมือนกัน กระถาง 8 นิ้วนี้ป้าอ้อยจะขอที่รวมส่งนะเพื่อนๆ คือราคารวมส่งป้าอ้อยจะไม่แพ็ครวมเลย กระถาง 8 นิ้วอะ พอแพ็ครวมแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหาจ้ะ เดี๋ยวมันไปกระแทกกันอื่น กระถางอื่นใบมันหัก 300 บาท ฟอร์มกอ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ทุกอย่างฟอร์มกอหมดแหละ มีต้นนี้ต้นเดียว ทาสบางแก้วที่ไม่กอเป็นต้นเดียว แต่ก็คือต้นใหญ่ไฟกระพริบนี่ นี่เลี้ยงไม่ได้อยู่ในตู้อบนะจ๊ะ ใบยังดกขนาดนี้ ทาสบางแก้ว เห็นป่ะเพื่อนๆ ไม่ได้อยู่ในตู้อบนะ นู่น อยู่ในหนูนู่น อยู่ในหนูมาเป็นเดือนๆ ไม่รู้กี่เดือนละ 2 เดือนละมั้ง นี่ กระถาง 8 นิ้ว ป้าอ้อยขอที่ 250 ทาสบางแก้ว มีต้นเดียวไง ทาสบางแก้ว 250 บาทจ้ะ อันนี้รวมส่งนะเพื่อนๆ กระถาง 8 นิ้วเนี่ยรวมส่ง ตอนนี้กำลังเร่งทำกระถาง 8 นิ้วเนี่ยแหละเพื่อนๆ ให้ฟอร์มกอ รวมส่ง นี่นะจ๊ะ อันนี้บอนนอกตู้ ไม่ได้อยู่ในตู้เลย ถึงจะใบดกอย่างนี้ก็คือบอนนอกตู้ เขาไม่ทิ้งใบ เลี้ยงมาจะ 2 เดือนแล้ว ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆ กระถาง 6 นิ้ว แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น 8 นิ้ว ว่าจะไว้ทำพันธุ์แหละ ขายก่อน <laughs> สุดท้ายนี้ อุ้ย เดี๋ยวเอามาโชว์ก่อน เดี๋ยวไม่มีหน้าปก นี่ให้ประทัดบางแก้วยังสวย นี่กัดน้ำมานี่ แต่ของป้าอ้อยมันเป็นสีชมพูนะ สีม่วงๆ สุดท้ายนี้นะจ๊ะ ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามา ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนที่ให้การสนับสนุนป้าอ้อยเป็นต้นมา วันนี้เมื่อวานไม่ได้ส่งของ แต่วันนี้จะส่งแน่ เพราะเมื่อวานไปรษณีย์ครึ่งวัน ครึ่งวันแล้วเขารีบไง เมื่อของมันตันๆ ป้าอ้อยกลัวเดี๋ยวมัน <laughs> เขาไม่มารับ ก็เลยไม่ส่ง วันนี้ส่งแน่นอน ใครที่สั่งไว้ เอฟไว้ ป้าอ้อยเริ่มส่งให้วันนี้แล้วนะจ๊ะ สุดท้ายขอให้เพื่อนทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ คิดอะไรสมปรารถนา วันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า